ีลด่งพ้อยการใน้ถึงศีลอยู่ทุกเมื่อนั่นเลยคือสติศีลส,สติอยู่ร่วมกันทำไมผู้ที่มีศีลจึงไม่ค่อยเกิดสัญญาว,วิโพาลเพราะมีสติดูแลร่างกายดูแลจิตใจอยู่ตลอดให้อ่อนนิ่มในคุณศีนต้องเข้าใจด้วยนะปฏิบัติให้มันไปตามมัรคกแบบที่ ศีลจะมาทิปัญญาจะเอาอะไรปฏิบัติมาเพื่อละเพื่อวางนี่ถ้าปฏิบัติมาเพื่อความอยากทันทีทันทีเป็นบ้าทันทีความโกรธเกิดขึ้นก็เพียพยายามละมันที่ความเทยสยานอยากเกิดขึ้นก็พยายามละมันที่ภาวนาเพื่อละนี่ยังก็เป็นบ้าต่อไปเป็นบ้าต่อไปจนถึงวันทิ้นดมนั่นแหละพระเราเนี่ยมีอะไรดีขึ้นมามนก็ไม่ลงใจมันก็มีทิฏฐิมานะมันก็ไม่ลงใคร นั่นเลยคือผีบ้าพระผีบ้ากับเหลืองห่มหมาเหลืองห่มเป็ดหงมผมีห่มวัวหงมควายเป็นอย่างนั้นปรับสภาพตัวเองดีละมันให้ได้วางมันให้ได้ฝืนมันให้ได้มันมีทิฐิมานะฝืนมันอะไรที่ทําให้มันลด,ลดทิฐิมานะวัดปฏิบัติที่พักกุบายจานปาดกดเช็ดถูดูแลห้องน้ําห้องส้วมดูแล ใจที่มันแข็งก็ได้มันก็จะอ่อนนิ่มไปนิ่มไปสติมีอยู่ทุกเมื่อในการทําเพียนอยู่ตลอดโดยมีสติอยู่ในตัวโดยมีคําบริกรรมพโทโวพูทโธพทโธรู้ตัวอยู่ใหมๆเป็นอย่างนั้นจนมันเคลือบกาันในหัวใจมันก็จะเป็นเพียงผู้รู้สว่างอยู่กําหนดไม่กําหนดมันก็รู้ตัวของมันจับโน่นทำนี่นี่นก็เป็นของมันเริ่มมีสติไปสนใจคนอื่น สนใจวัดปฏิบัติของตัวเองนะั่นแหะกับครูบาอาจารย์ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยไม่ได้เลือกว่าเป็นพระรูปไหนในวัด่าอา,ารามนั้นในั้นจิตใจที่มันแข็งก็ได้ามันก็นิ่มไปอ่อนโยนไปนั่นปรับสภาพโล่งหน้าตาพุธผ่องนั่นหน้าตาเหมือนเหมือนถูกชักฟอกด้วยสิ่งหนึ่งขาวสะอาดสะอา้านนี่มาถาจม สังเกตนี่พระรูปไหนที่เคารพหลวงปู่นีน่ดูก็รู้พุทผ่องล่ะยิ้มแยม้มแจ่มใสมันทักฟ้อก้ายขันของมันวาสศกวติกาก็ไหนยิ่งช่วงใหม่ๆนี่กําลังเรายังไม่ได้ออกสงข้อสงหาโลกมากยิ่งกำลังมากดิเป็นสาวหมดนั่นแหละผู้หญิงหน้าตาพุทผ่องเป็นฝ้าเป็นนรายเกลี้ยงย่ชวนจึงงงอยู่ต่างประเทศนั่น เนี่ยแท้พวกนี้นี่เปลี่ยนใหม่หมดน,นั่งลบุ่นี่แมื่ก่อนนี่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ใหม,ม,ม่นี่เมื่อกำลังทํามันเข้าไปชักข้อท่านขันเป็นคนใหม่หมดเป็นสาวขึ้นมาพุทธผ่งนั่นแหละผู้ที่ปฏิบัติทำเป็นถ้าผู้ที่ปฏิบัติทำไม่เป็นก็น่าดํำข้ามเคีย้ยวทาแดงเหมือนเป็ดเหมือนถีเหมือนหมูบันหมาไปเงี้ยนี่พูดให้ฟังอธิตเฮตโนนาถุน พระเจ้าตัดทำไมนะอัต,ตหิอัต,ตโนนาโถตนเลนเป็นที่พึ่งของตนดูเลนตนช่วยเหลือตนเองให้ได้อย่าไปยุ่งกับคนอื่นดิอย่าไปตรงโอ้าคิดจะช่วยคนนั้นคิดจะช่วยคนนี้ตัวเองช่วยเหลือตัวเองตลอดรอดฝั่งหรือ,อยังนั่งเรือมาถึงกลางทะเลมองเห็นฝั่งหรือ,อยังเดี๋ยวคิดจะตีเรือกลับ มองก็ไม่เห็นฝั่งอีกนนี้พึ่งตัวเองสละเป็นสละตายตอนนี้เพื่อหาฝั่งให้ได้นี่อัตตาหิอัตตานาถน่ต้นแลเป็นที่พึ่งของตนพ่อถามลูกเพียงเพื่อจะแดงทามแค่นั้นห้ดูเพราไม่ได้สงสัยหรอกแต่มาหาบอกคิด